เรามาทำความรู้จัก capcut กันนะคะว่ามันคืออะไร capcut นะคะคือแพลตฟอร์มสำหรับการสร้างสรรค์สื่อออนไลน์ที่ครบวงจร ตั้งแต่ภาพวิดีโอ โดยสามารถทำงานได้ทั้งบน PC หรือสมาร์ทโฟน ได้ทั้งมือถือและแท็บเล็ต อีกทั้งยังมี AI ช่วยให้คุณแก้ไขวิดีโอและออกแบบรูปภาพ ได้บนเบราว์เซอร์ Windows Mac Android และ iOS โดยสามารถใช้งานได้ฟรีค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ยังไม่มีบัญชีก็สามารถสมัครบัญชี โดยกดไปที่การตั้งค่าได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ถ้าเราอยากทำการ create วิดีโอขึ้นนะคะ ให้เรากดไปที่ edit แล้วก็กด new project จากนั้นก็ทำการตัดต่อวิดีโอได้เลยค่ะ และเรามาทำความเข้าใจกับฟังก์ชันต่างๆ ภายในแอป capcut กันนะคะ ในแอป capcut นะคะมีหลากหลายฟังก์ชันให้เลือกใช้นะคะ ขึ้นอยู่กับประเภทของฟังก์ชัน และการนำไปใช้นะคะ ซึ่งโดยทั่วไปสามารถแบ่งเป็นข้อดีหลักๆ ของแต่ละฟังก์ชันดังนี้ค่ะ เราจะยกตัวอย่างมา 1 ตัวอย่างนะคะ นั่นก็คือฟังก์ชันฟิลเตอร์นั่นเองค่ะ สำหรับฟังก์ชันนี้นะคะ เป็นฟังก์ชันที่มีฟิลเตอร์ให้เลือกมากมาย สีสันสดใส และก็มีหลากหลายสไตล์มากๆเลยค่ะ มีทั้งแบบฟรีนะคะ แล้วก็แบบโปรค่ะ ถ้าสมัครแบบโปรนะคะ ก็จะสามารถใช้งานฟิลเตอร์ทั้งหมดภายในแอป capcut ได้เลยนะคะ ซึ่งฟิลเตอร์นะคะมีให้เลือกมากมายเลยนะคะ หลังจากที่เราได้ทำการตัดต่อวิดีโอเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ ให้เรากดตรงที่ Export นะคะ เพื่อที่จะทำการบันทึกคลิปวิดีโอลงบนสมาร์ทโฟนของเราค่ะ ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แอป capcut นะคะ จะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะ นั่นคือ capcut Pro ค่ะ ฟังก์ชันนี้นะคะ นอกจากสามารถจะทั้งอัปเดตเป็น capcut Pro ได้แล้วนะคะ ยังสามารถปลดล็อกและเข้าถึงการใช้งานบางอย่างที่ฟังก์ชันฟรีนะคะ มันไม่สามารถใช้งานได้ค่ะ แล้วก็จะมีแพ็กเกจให้เราเลือกหลากหลายมากเลยนะคะ ตั้งแต่รายเดือนไปจนถึงรายปีนะคะ ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ